ซื้อโทรศัพท์มางวดแรก แล้วก็อยากจะได้รถกระบะแบบนี้จะทำยังไงถึงจะซื้อได้ ผมก็ถามเพื่อนคนนี้กลับไปนะครับว่ามีเครดิตอื่นหรือเปล่า สรุปครับประวัติใสๆเพิ่งมีผ่อนโทรศัพท์มาแค่เดือนเดียว บอกเลยครับแบบนี้ออกรถไม่ได้ครับ และประเด็นคืออะไรไหมครับ เคสนี้เหมือนเดิมไปถามเซลล์แอปกรุงศรีโก ยื่นเรื่องเข้าไป ติดช้ำหนักเข้าไปอีกหนึ่งกระทง ตัวเองไม่เคยมีเครดิตอยู่แล้ว มีผ่อนมือถือได้แค่หนึ่งเดือน แล้วมีแท็กซิ่งอีกหนึ่งครั้ง แบบนี้ผมบอกได้เลยว่า รอไปยาวๆครับ ในส่วนเพื่อนคนนี้เคสที่จะต้องแก้ได้ก็คือ ต้องผ่อนตัวโทรศัพท์ให้ได้ก่อนนะครับหนึ่งปีขึ้นไป ให้มีเครดิตเดินในบูโรก่อนหนึ่งปี แล้วถึงจะสามารถยื่นจัดไฟแนนซ์ได้ แล้วถึงเวลานั้นขอเตือนนะครับ ห้ามไปยื่นสมัครสินเชื่ออะไรมั่วซั่วนะ ไม่ว่าจะกดตามแอปโทรศัพท์ ไปให้เซลล์คนนั้นคนนี้ช่วยเช็คให้ ฟังช่องพี่นันติดตามช่องพี่นันไว้ เคสตัวเองจะได้ไม่ช้ำนะครับ แล้วเตรียมตัวเองให้ดีในช่วงระยะเวลานี้ ถึงเวลาจะสามารถซื้อได้แบบโป๊ะเดียวซื้อได้เลย ฝากเคสนี้ไว้ด้วยนะครับ